อ่าดิฉันถามประชาธิปัตย์นะคะถามแทนคุณหมอแวร์เลยนะคะ ถ้าเข้ามาบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่งจะยกเลิกพรกฉุกเฉินไหมคะ
การที่ประชาธิปัตย์จะยกเลิกพรกฉุกเฉินทันทีทันใดมันจะต้องถามหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานพรรคการเมืองอื่นๆที่ร่วมเป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะมองยังไง โอเคครับผมยอมรับเราพี่น้องมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมุสลิม แต่ในขณะเดียวกันอย่าลืมคน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมนั้นเขาเองก็ต้องการมีชีวิตมีความสุขที่จะอยู่พื้นฐานตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นจะต้องคิดวันนี้ คือรัฐบาลเนี่ยอยากจะยกเลิกไม่ใช่ว่าไม่อยากเลิกแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งเรียกร้องให้อยู่ต่อไปตราบใดที่ยังไม่ยุติการยิงกัน
ครับ แสดงว่าอาจารย์ก็ก็มีความเห็นว่าควรจะต้องคงไว้อยู่
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเราต้องดูสถานการณ์รัฐบาลเองก็อยากจะยกเลิก
นะ ครับทำไมต้องกำหนดมาต่อกันทีละสามเดือนสามเดือน
แต่ คือ
มันรอให้คนมีความหวังหรือเปล่า
คืออย่างนี้ครับต้องเข้าใจนะครับคือการพูดเอาอารมณ์เอาสนุกได้ทั้งนั้นเลยผมก็พูดเป็น
ฮะ ครับ ครับ
แต่ในฐานะผมเป็นนักวิชาการผมต้องสุภาพหน่อยในการพูดต้องคิดอะไร
ค่ะ
เพราะผมมาเป็นนักการเมืองวิชาการไม่ใช่เป็นนักการเมืองชนิดอย่างที่หลายๆคนเข้าใจผมไม่ใช่อย่างนั้นถ้าผมทำอย่างนั้นลูกศิษย์ผมจะมองอาจารย์ผมเพี้ยนไปแล้วผมไม่ทำอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอยากยกเลิกไม่ใช่ไม่อยากเลิกเราเพิ่งตั้งสอบตผมบอกแล้ว หกถึงเจ็ด เดือนโครงสร้างกำลังเดินอยู่ ผมเชื่อว่างานปีงบประมาณปีห้าห้าเนี่ยคงจะชัดเจน มันเป็นงบประมาณต่อเนื่องปีห้าสี่ซึ่งผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณเป็นประธานกรรมาธิการพิจารณางบประมาณห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ สรุปแล้ว
ทั้งหมดนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจไม่งั้นพูดไม่รู้เรื่องนะ
ค่ะ
คนฟังก็ไม่เข้าใจมันเราไม่ได้มาทะเลาะกันนะฮะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่าคือตรงนี้เมื่อชัดเจนแบ่งงานด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมอยู่ที่สอบตงานฝ่ายความมั่นคงนี่จะแยกให้อยู่ที่ทหารก็รมนแต่ที่ผ่านมานั้นมันคาบเกี่ยวกัน อันนี้ต้องเข้าใจนะครับผมเชื่อว่าเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอยแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นและการยกเลิกพรกฉุกเฉินเนี่ยมันคงจะเลิกได้ในวันหนึ่งนะแต่ผมไม่สามารถฟันธงได้เพราะผมไม่ใช่เป็นรัฐบาลผมเป็นคนเล็กๆตัวหนึ่งแค่นั้นอยู่ในเซลล์อันนั้นใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
อันนี้ผมจะตอบแทนไม่ได้
ค่ะสรุปแล้วประชาธิปัตย์อยากจะเลิกพรกฉุกเฉินแต่ว่ายังเลิกไม่ได้
ยังเลิกไม่ได้ต้องมีอะไรอีกหลาย